เกมกะ
Another one.
เฮ้ย
เฮ้ยแหลมอยู่
เฮ้ยมาดิ skill play สูงสุด
หลัง
ผ่านแล้ว
ไปกลางอยู่
ปล่อยได้ปล่อยพี่ได้
นี่ไงอะ วัดกับวัดเกินกับบีบอสหน่อยวะ
ฟ้าจะเกิดว่ะ
For 10 years, I have sharpened my sword. Another one.
ไอ้บีบอสก็ไม่ไหวกับ
เฮ้ย
pro player ว่ะโอ้ เไม่ไหวดีว่ะ เอาว่ะเกมนี้นะครับผมรวบรวมสตรีมเมอร์ได้ทั้งหมด10 คนในเมื่อมันมี10 คนเนี่ยก็จะเป็น 5v5 ชนกันไฮบิดเอ็กบีบอสหมูหวานเชลี่มีมาร์คมอสรีมิก KR มัฟฟินเดอะเป็ดและก็ฮิวโก้แอบบอกไว้ก่อนนะเกมนี้ผมเป็นป่าแล้วชนกับบีบอสไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับใครอยากเติมเกมที่มันแบบว่าโคตรถูกนะครับแนะนำนะ Richman Shop Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Bang Bang ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรี 1 แถม 1 นะครับยังไม่พอนะครับเราจะได้ส่วนลดสูงสุดถึง 25% และยังมีช่องทางการเติมใหม่ผ่าน s p l a t e r ที่นี่ที่เดียวต้อง Richman Shop เท่านั้น เมื่อวานเล่นก๊อกไป 3 ชั่วโมงอะ
ก็ขอ
ฮะ
ฮิวโก้อะ
ใช่
3 ชั่วโมงอะเล่นแต่ก๊อกอะ
เออแบนเลยแบนเลยยึดหลุดมาเดี๋ยวก็เล่นเล่นอยู่ตัวเดียวทั้งนี้แบนแบนโต้โต้
โตแบนโต
โตโต้
โต้โต้
ผม
แบนลานสล็อตว่ะ
นี่เขาแบนละ
โอ้นี่มันฮีโร่กูเหลือแค่นี้เนี่ย
อ้าวที่หายแล้ว
ผมมีเซเบอร์ มีจอย เซเบอร์น่าจะตอบโจทย์นะ เซเบอร์ดิวะ
ผมดูพี่ตั้งแต่อายุ 30 ตอนนี้อายุ40แล้วพี่ยังดูเด็กอยู่เลย
จับพี่
เฮ้ยโอ้ยขอบคุณครับผม เฮ้ยเช มึงไม่ปานีมาเลยเหรอวะ
The heart of a warrior never forgets.
เราก็ลำได้นะ
ไหวไหวก็ลำไหวเอาเป็นเองเจล่า
For 10 years, I have sharpened my sword for this moment.
เช็คป่าให้
One man, one sword, same goal.
ไอ้ยเขาเอียงบนเขาเอียงบนนะป่าจบบนด้วย
โอเคครับผม
I'm a man of sad stories.
รีเซฟรีเซฟ
ไหนลูนอกเหรอเก่งทั้งเกมกลางเกมอะต้นเกมกลางเกมมันเก่งลูนอกอะ
แองเจล่า
Just like the silhouette in the mist.
อยู่ไปครึ่งหนึ่งแม่งกลับมาตึงเลย
ช่วงนั้นอยู่บนนะบนเลย
เอาโซนข้างล่างดีไหม
อืมพี่ว่าบนได้เยอะเอาไปล่างก่อนเลยไปล่างก่อนบอลมาซ้อนบนแป๊บเอ้ยจอยอยู่นี่จอยอยู่นี่
เฮ้ยจอติดตูดพี่
เชกูมาเช
ผมเอาพี่ตาเลยไปเนี่ย
ไม่น่าตาย
ต้องกลางอีกเวฟหนึ่งละสี่
มาดิมาดิมาดิผมดักกลางให้
เว้ยจอยมันได้ผมเลยเฮ้ยไม่
ทำมาทำมา เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยว
ล้างไปแล้วมีมาร์กล้างไปแล้ว
เอา
เฮ้ยอะไรผมอยู่
เอาอันนี้เลยเต่าเลยดิ
ทำไมผม
น่าจะลงมามั้ง
เหมือนผมปีนอยู่ตรง
เอาเต่า
เชช่วยหน่อยเช
กำแพงเลย ชิวชิวพี่ไอจอยมันเหลือทีเดียวตายอ่ะมันน่าจะกลับบ้าน
อืมน่าปล่อย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มีมาร์กล้างไปแล้วนะมอสเพอริฟายไปแล้วเรียกว่าล้างไปแล้วอะ
ไม่จอยไม่
โอเค
Rather than acted upon.
เก็บบนน่าจะได้
ผมฟีดเวฟนะผมฟีดเวฟผมฟีดเวฟมันต้องมาเก็บ
โอเคแป๊บนึงนะสี่วิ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 ไม่มียังไม่มีท่าสอง
ไอพี่รอ
ดูดิมัน safe จัดเลยอะ
เฮ้ยพี่
อยู่ในหญ้าใช่ปะเฮ้ยโดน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 
รอพี่รอ
โดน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 สวยจัด
เนี่ย เดี๋ยวผมฟีดเวฟอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องฝืนนะพี่ฝืนมาเอารถ
น่าจะมาว่ะนี่ไง
เช
โอ้โอ
โห
โดนว่ะเอ้ยมีใครมี
พี่อะพี่
skill ว่ามันเจ็บเยอะอยู่นะ
ได้แค่ระยะนี้วะ
โอ้
ผมไม่ตาย
เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูย้ายไปจบบน
ตีไปสองทีอะ
สวย
สวย
เบาอย่างวะ
สวยสวย
พี่ผมหน้าตายผมหน้าตาย
โอ้โอ
เดี๋ยวกูขึ้นไปหาเดอะเป็ดเนี่ย
เออผมไม่ได้
เอ้ยจอยบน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 
โอเคพี่ผมถอยละ
Silhouette in the
บนสี่บนสี่มิกจะมาป้ากูเปิดโหดมากเลยด้วย
มา บน
มุดอยู่มุดอยู่
เอ้ยเดี๋ยวดูหน่อยนะจะโดดยัดย่าจะโดดยัดย่าเลย มายังไง
รอซีซี่ไหมอะ
Distort my memories all you want. My will stays strong.
เอ้ากด สองไม่ติดว่ะ เกมกะ
Another one
เฮ้ย
เฮ้ยแหลมอยู่
bites.
เอ้ยมาดิ
เฮ้ยสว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 ย
skill play สูงสุด
หลัง เย้ได้
โอเคพี่ผมไปเดิน
มีจับนะมีจับนะ
Too slow.
มาอยู่มัดตรงกลาง
เฮ้ยพูลิฟายแล้วพูลิฟายแล้วพูลิฟายแล้วเดี๋ยวกูจับเดี๋ยวกูจับเดี๋ยวกูจับ
อุ้ย ว้าว
สวยสวยสวย
ผมปล่อยบน
มีอันติไปเตะเตะจอยใช่ปะ
มี10 วิ10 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 วิ
ผมคนละตีไปแล้วด้วย
เอ้ยลงกูเยอะลงกูเยอะ
เอ้ยเอารถมา
อารอดอารอด
Rather than acted upon. Another one bites the dust.
สวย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 
ผมต้องปล่อยบนว่ะ
ไม่มีติไปรับจอยนะ
จอยไปกลางแล้วพี่จอยมันไป
เพจล่างปะล่ะ
ฟาร์มบนละ
One day, I'll remember.
น่าจะทิ้งแล้ว
รีบัฟ
ขับแป๊บ
เดี๋ยวจบบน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 เดี๋ยวกูไปยัดบนอีกรอบหนึ่งมีนติ
จอยมาทำมิ่งบูนะพี่เอ้ยมันทำมิ่งเลนมันจบล่างอ่ะ
เดสอยู่บนนะ
A warrior.
อ๋อแล้วไปบูใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะบนจะไปบูอ่ะพี่
อยู่นี่จอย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 อยู่นี่
ตีแดงอยู่
มีจับนะมีจับนะถ้าเข้าตัวนี้ถ้าเข้าคิวเดี๋ยวเปิดให้
มาแล้ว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 
ดูเดี๋ยวเปิดแบบบ้าๆได้อยู่
ตั้งสองว่ะ
ได้อยู่
เอเจร่า
ไม่รอมาพี่รอ
ความสนุกมาดิ
<laughs>
พี่มันทำมิ่งบูนะ
โอเค น่าทานตายอ่ะ
เวลาไปบนให้มอส
Memory is hard to
นี่ไง
<laughs> อยู่เยอะจัด
capture, just like the
ยิงได้ตัว
ไปรับนาธานดีกว่าข้างหลังเนี่ยมันต้องมาคนเดียวต้องมาคนเดียวนาธานเนี่ย
มีนติมีนติมีนติ มา
มาคนเดียวชัวร์
เอาเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
หิวคีบหิวคีบ
มาทำมาเหรอ
อยู่ป้อมมันต้อง
เดี๋ยวมา
เชไปจะเทรดล่างนะ
กันป้อม
One sword, same goal.
ยังไงก็มา
อุ้ยเดี๋ยวเชไหวคู่ว่ะมาสองมาสองเฮ้ย
เฮ้ยผมมาตีทำปะทำปะสวย
ฟิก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 ไอ
พอละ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 
พอก็ได้นะ
อุ้ยอุ้ยสวยจัดเลยเฮีย
เอ้ยสุดยอดสุดยอดเฮียมาฟินดิวะ
หาย โดนหมดพี่บอกแล้วคากุระโนหนึ่ง
เฮ้ย กูบอกแล้วมาฟิน
คากุระโนหนึ่ง
มาฟินดิวะ
อ่ะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ดี
เรามีความลับเกมเหรอเนี่ย
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
ตีละ
กูรู้มา
โธ่หนอ
โอ้โหเลยช็อตเดียวเสียงสั่นเลย
ไอพี่โชนิดหนึ่งรักกัน
โอ้โต้พี่ออกไม่ได้ว่ะ
เชี่ย
แบแม่งเลยแบแม่งเลย
พี่น่าจะไปหวันแล้ว
ได้กลางอยู่
ปล่อยได้ปล่อยพี่ได้
นี่ไงอ่ะ
เฮ้ยรอดดิ
ไอพี่ได้อยู่พี่
อุ้ยพี่รอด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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ไม่มีพนิษนะไม่มีพนิษนะไม่มีพนิษนะ
เชี่ย
จอยอยู่กลางวะ
จอยฟาร์ม
ก็น่าจะปล่อย
พลัง
บูพี่
เต่า
กันเวทไว
จอยจอย
บูจะเกิดอะ
จอยจอยจะฟาร์มบูเข้าบูกันด้วยป่ะพี่
ไงดีว่าไปเรื่อย
บูได้บูได้แต่ไม่มีติไม่มีติไม่มีพนิษ15 วิเลยนานมาก
สองวิฟิก
อยู่ยากอยู่
เจ็บมากจอยเจ็บมาก
เฮ้ยเจ็ด
ผมเข้าผมเข้าผมเข้า
ล็อกสองสวย สู้ๆโต๊ะ
อุ้ย
เชี่ย <laughs>
มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
<laughs> เอาไปแค่คำเชียร์วะ
เวลาตีแบบเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย
สวยพี่
โอ้ไม่ถึง สวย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 
กูมีติกูมีติกูอยากโชว์ท่าเซียน
เฮ้ย จอยลึกจังอะ
ไอ้จอยวนว่ะพี่
จะเกียร์แล้ววาร์ปข้างทางเนี้ย
โซโล่นาธาน
เฮ้ย ไล่ปะไล่ปะ
วาร์ปแล้ววะ
ว้าไปว้าไป
เอ้ยแต่กูไม่มีอันตินะเว้ย
ไม่ทันว่ะ
มา
ไม่ทัน
ไกลอยู่
หน้าไม่ทันหน้า กลับละ
One man, one sword,
กลางเยอะกลางเยอะ
same goal.
วัดกับวัดกึ่นกับบีบอสหน่อยวะ
ฟ้าจะเกิดว่ะ
For 10 years, I have sharpened my sword. Another one.
ไอ้บีบอสก็ไม่ไหวกับ
เฮ้ย
pro player ว่ะโอ้
<laughs>
เฮียไม่ไหวดีว่ะ
เออตัวโกง
ตัวนี้กูเก่งเท่ากับ
ทีเดียวแตกเลย
pro player นักแข่งอันดับหนึ่งอ่ะ
ก็ยังไม่ได้เอาฟ้าไปนะ
Never forget.
ใช่ใช่ผมอะไรเอาฟ้าบ้านผมได้นะใครก็ได้มาฟินอ่ะ
ผม
มีหลอดด้วยนะ
แต่ไหลลงก่อน สวยสวยอย่าฟ้าผมไปอย่าฟ้าผมไป <laughs> อย่าฟ้าผมไป
ก็พี่บอกว่าให้ฟ้าเมื่อกี้
เอา
เชมันเอาไปเลย
แล้วเมื่อกี้มันไปไหน
เชมันเอาไปแล้ว
Memory
หลอดไปทางไหนวะเนี่ยบนหรือล่าง อ่ะ
Just like the silhouette.
เออบนหลอดลงบน
อ่ะกลางสองกัน โอเค ทำเวฟกลางล่างป่ะ
อาหลอดอาหลอดอาหลอดหน้ากูอาหลอดหน้ากู
ระวังโดนพลิกเล่นนะ
เฮ้ยกูจับแครี่มากูจับแครี่มา
ผมไม่เห็นอร่อย
อ่ะติดแล้ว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 
สวยจัด
เฮ้ย
แล้วทำไมหลอดมันเปิดล่าง
จอยตัดคีปว่ะ
กูสยบบีบอสเองกูสยบบีบอสเอง กูปรับเขากูปรับเขากูปรับเขา
Return to the left.
เดี๋ยวกูไม่เล่นนะกูไม่กด skill อะ
เฮ้ยเกิน
อุ้ย
โอ้โห
เกิน
อุ้ยเชี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเย้ยกูต้องจ่ายให้อาหลอดให้บิดเอง การเงินเราโอเคอยู่ครับ ออฟฟิน11 คิวโอ้
เฮ้ย
ผมล็อกเลยดีกว่า
ได้อยู่นะเนี่ยขวา
โอ้โห
จอยอยู่นู่นเลย
สวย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 
ตายเลยว่ะ
Have sharpened my sword for this.
ไม่กล้าเข้า
ถ้าทานจะตายเจ็บมาก
The heart of a warrior never forgets.
เฮ้ย อาทานเจ็บอยู่30หลอด
มีคลิปกลาง4 ต่อ 5อยากลองปะเดี๋ยวจะเอาหลอดเลย
ต้องจัดแล้วพี่อย่างเงี้ย
ลองเดี๋ยวกู4 5 4 5กูเล็งบีบอสให้กูเล็งบีบอสให้
ผมล็อกไอ้นี่ไว้
นี่ก็ได้ตาย
ไอ้กูโซโล่บีบอสกูบีบอสโดนกูไปแล้วมาดิ
เฮ้ย
อะไร
โอ้
โอ้โห
เออ
โดน skill play ดับโอเวียไป
หมัดตามมาอีกแล้ว
ล่มผมยังไม่ทันกลางเลยอะ
ตัดสกิลเพย์อ่ะ
เมื่อกี้ผมอาจจะดูไม่ทันนะครับคือผมใช้1 2 passive 2 1แล้วค่อยกด ulti นะครับช็อตเมื่อกี้นะเซียววิ มันเลยแรงไง
อืม
ไปเก่งแต่แล้ว <laughs> ไปท่าเยอะที่มาเยอะแต่แล้ว
โอเคขอบคุณทุกคนมากครับเดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวรวมตีเล่นแรงกันต่อ